สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้จะพามาบอกสูตร ในการปลูกทุเรียนน้องใหม่นะครับ ซึ่งชุดหลังนี่ปลูกทุเรียนน้องใหม่ รุ่นนี้นะครับ ปลูกอยู่ประมาณหกต้นนะครับหกต้น ไปได้ดีทุกต้นเลยนะครับ นะฮะ ปลูกกลางแจ้งไม่มีสรันไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ที่นี่ปลูกแบบ ขี้เหนียวครับ ธรรมชาติเลยนะครับ เตรียมดินก็ง่ายๆครับผม เตรียมดินก้นหลุมก็คือ มี โดโลไมต์นะครับ คลุกเคล้ากับปูนขาวนะครับแล้วก็ ผสมด้วย อะไรนะ ระเบิดรากระเบิดรากนะครับระเบิดดินนะครับ นิดหน่อยนะครับผสมไปคลุกเคล้ากันที่ ก้นหลุมที่เราปลูกนะครับ นะแล้วเราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยฮะดูฮะ สวยงาม ดูนี่ แม่นายปางนะครับ แม่นายปาง ยอดเขามีแผลตรงนี้นะครับซื้อมามีแผลก็เลยตัดยอดนะครับไปเสียบข้าง กับต้นทุเรียนเม็ดกระดุมนะครับก็ติดแล้วนะครับ อันนี้คือ แตกยอดใหม่ออกมานะครับ แยกใหม่มาเดี๋ยว ยอดกิ่งนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นยอดประธานแทนนะครับ เม็ดนายปางหรือ นกกระจิบหรือพานภาษีนะครับ ตอนนี้ แตงกวา เลื้อยขึ้นมา ไม่เป็นไร พึ่งพาอาศัยกัน ผสมสูตรนี้ นะครับลองก้นหลุมนี่ จัดว่าเด็ดเลยครับ นะครับ งามทุกต้นนะครับ งามทุกต้น อีกสองสามต้นอยู่ไกลครับเลยไม่อยากเดินไปนะครับ โชว์สองต้นนี้แหละครับ นะครับเพราะปลูกคู่ด้วยนะครับ นะครับชะนี ชะนีกับ แม่นายปางหรือนกกระจิบนะครับ ก็เลย ปลูกข้างต้นเงาะที่โทรมๆนะครับเดี๋ยว ต้นเงาะต้นนี้ก็คงจะรู้อนาคตแล้วครับว่า จะไปเร็วๆนี้นะครับ รอกินลูกสักปีหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้มันโทรมครับโทรมมากๆครับช่วง ปลูกแรกๆน้ำแล้งครับน้ำไม่พอรดครับ พอน้ำไม่พอรดเขาก็โทรมมาตลอดนะครับไม่ตายไม่โตนะครับ โทรมมาก ประกอบกับดินตรงนี้แข็งมากจริงดินไม่มีปุ๋ยนะครับ กลางสนามหญ้า ดู มาดูหนำดำครับ หนำดำจากลุงหมูปะตุ้ย ลุงหมูปะตุ้ยพันไม้หนำดำนะครับ อันนี้ประมาณ หกเจ็ดเดือนแล้วมั้งนะครับตัวนี้ โดยประมาณนะ บวกลบนิดหน่อย หนำดำโอฉีโอฉี ลุงหมูปะตุ้ยพันไม้นะครับ โชย ต้นแล้วกันนะครับ กระดุมครับกระดุม กระดุมต้นนี้ ประมาณ สี่ห้า เดือน นะ ไม่ถึงสิ สามเดือนนะครับต้นนี้ กระดุมกิ่งพันธุ์จาก ปราจีนบุรี ขับรถเที่ยวปราจีน แถวนู้นต้นไม้ เยอะ ขายกิ่งพันธุ์เยอะนะครับก็เลยแวะซื้อมา กระดุมแตกยอดงามไหมฮะ เออสวยงามจริงๆ ต้นนี้สองปีกว่า ครบสองปี เดือนกรกฎาคมเหมือนกันครับต้นนี้ เหมือนกับต้นนี้ครับ กล้วยก็เริ่มใกล้จะแก่แล้วนะครับ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ารุ่นบุกเบิกเลยครับ กอนี้ปลูกตั้งแต่ ปีห้าสองนะครับ ปลูกตั้งแต่ปีห้าสอง รุ่นบุกเบิก เริ่มเปลี่ยนจาก มันสำปะหลังนะครับ ปลูกไร่มันสำปะหลังเปลี่ยนมาจากเปลี่ยนมันมาเป็น ปลูกเป็นสวนมะม่วงสวนนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมะม่วงมาเป็นทุเรียนนี่แหละครับ เพราะว่า ผลจาก ต้นพระเอกนี่ครับ ให้ลูกนะครับ ได้ขายอร่อยนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการของ ผู้ที่เคยลิ้มรสนะครับ ลูกค้าเก่าไม่มีถอยครับลูกค้าเก่ามีเหมือนเดิมทุกปีครับ คนละลูกสองลูกนะครับลูกค้า ใหม่ก็ ทยอยจองกันมานะครับสองร้อยกว่าลูกแล้ว ดูฮะ แล้วปีนี้ใบสุดยอดครับ ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ แต่ใบดีกว่าปีที่แล้วนะครับดีกว่าปีที่แล้วเยอะ ปีที่แล้วในใบหลอมแหลมเลยนะครับใบหลอมแหลม ปีนี้ดูดีนะครับ โอ้ถ้าชิดต้นนี้เลย เพราะเดิมทีต้นนี้ก็คือ เมื่อสามสิบเอ็ดมีนาปีหกสี่ เขามีต้นใหญ่พร้อมต้นนี้แหละครับ ลมพายุเอาไปกินนะครับก็เลยปลูกคนนี้มาทดแทนเลยนะครับ ค่ายกันดีแล้วเกินชนกันแล้วนะครับ ต้นนี้ ขยายข้างออกมาบานเลยนะครับ ข้างละห้าเมตรกว่านะครับ ก็รวมแล้วรัศมีก็ตอนนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ตอนนี้ก็สิบเมตรกว่า นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้พอจบแค่นี้ละครับ ขอบคุณสวัสดีครับ